จุดขายของที่ร้านก็คือเนื้อแป้งที่มีความอร่อยแล้วก็มีความกรอบนอกนุ่มในจริงๆแป้งเราขายวันต่อวันนะครับไม่มีเก็บค้างคืนแล้วเอาแช่ตู้เย็นแล้วพรุ่งนี้มาขายต่อเราไม่ทำอย่างนั้น ตอนนี้ที่ดังในโซเชียลก็มีแฮมไข่ชีสแล้วก็มีพิซซ่าแฮมไส้กรอกปูอัดชีสแล้วด้านหวานก็จะเป็นโนเทลล่ากล้วยอัลมอนด์ ที่นี่เราใช้ทุกตัวมีคุณภาพหมดเลยเอาว่ามีลูกค้ามากระแสตอบรับโดยไม่ขาดดีกว่าแค่นั้นเอง ชื่อคุณลุงพัฒสอนครับเป็นเจ้าของร้านเครปยั่วๆสายสองอยู่พุทธมณฑลสายสอง อ๋อเมื่อก่อนเราเคยทำงานบริษัทใช่ไหมแล้วตอนนี้สิ่งที่เราทำบริษัทอันนั้นน่ะมันไม่มีแล้วเพราะเอิญตอนนั้นก็เปิดร้านแล้วก็ให้คนหนึ่งทำขายอยู่หน้าร้านแล้วเราก็เองก็เป็นผู้จัดการจัดจำหน่ายสินค้าไปทั่วประเทศแล้วมาถึงจุดนี้เราก็ยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวเองก็ทำให้เราอยู่ได้ มันจะมีความกรอบนอกนุ่มในแล้วก็เนื้อแป้งจะมีความอร่อยสูตรของเราจะมีความที่ลงตัวแม้ทั้งซอสทุกตัวเลยอย่างซอสซอสซอสนี่ทุกอย่างมันจะมีความลงตัวของมันเลยครับแรกๆตอนเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็มีคนเคยกินเนื้อเครปแป้งเราแล้วก็บอกว่ามันจะดังด้วยตัวของมันเองเนื้อแป้งเนี่ยจะดังด้วยคุณภาพของมันเอง เราจะต้องมีความซื่อสัตย์กล้าใช้ของดีทุกอย่างของเรามีอย.หมดเลยเราไม่ใช้หมูหยองที่โลร้อยสิบบาทไม่มีอย.เราไม่เอาใครจะใช้ยังไงร้านไหนเราไม่รู้แต่ที่นี่เราใช้ทุกตัวมีคุณภาพหมดเลยมันจะมีเนื้อแป้งที่อร่อยจริงๆเอาว่ามีลูกค้ามากระแสตอบรับโดยไม่ขาดดีกว่าแค่นั้นเองสวัสดีครับเฮียเชิญครับ ตีแป้งมาก็ประมาณได้ แปดเก้า ชั่วโมงอยู่ที่นี่ใช้ประมาณตอนนี้สี่กิโลสูตรเดียวเพราะว่าถ้าเราทำหลายสูตรแล้วเนื้อแป้งมันเหลือเพราะเราไม่เก็บแป้งเก่าเอามาขายอีกวันแป้งเราขายวันต่อวันนะครับไม่มีเก็บค้างคืนแล้วเอาแช่ตู้เย็นแล้วพรุ่งนี้มาขายต่อเราไม่ทำอย่างนั้นเจ็ดปีตรงนี้เราไม่เคยเอาแป้งเก่ามาขายแม้แต่วันเดียวเลย ที่นี่ผู้ใหญ่ก็มาทานเยอะนะไม่ใช่เฉพาะวัยรุ่นเพราะว่าผู้ใหญ่เขามาทานแล้วมันอร่อยตอนนี้ที่ดังในโซเชียลก็มีแฮมไข่ชีสแล้วก็มีพิซซ่าแฮมไส้กรอกปูอัดชีสมีไข่กุ้งมีสาหร่ายแล้วด้านหวานก็จะเป็นโนเทลล่ากล้วยอัลมอนด์สตาร์ทอยู่ที่ห้าสิบบาทครับแฮมไข่ชีสอยู่ที่เจ็ดสิบบาทครับอันนี้เป็นมอสซาเรลล่าชีสอย่างดีอร่อย ร้านก็จะอยู่พุทธมณฑลสายสองฝั่งบรมราชชนนีนะครับไม่ใช่ฝั่งเพชรเกษมนะเห็นรถเราเป็นรถ food truck ครับเปิดสามโมงเย็นถึงสี่ทุ่มหยุดทุกวันจันทร์ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หก แปด ศูนย์ แปด หกครับโทรมาได้เลยครับ